มาดูเรื่องของการทุจริตกันบ้างนะคะ คดีนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นการทุจริตการซื้อขายลำไย ก่อนหน้านี้ตำรวจจับผู้ต้องหาไปแล้วถึง สี่สิบสี่ คน ตอนนี้มีการจับกุมเพิ่มนะคะ ซึ่งทางตำรวจภูธรภาค ห้า จับกุมโกเก๊าค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายลำไยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะที่เจ้าตัวเองยังปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา แล้วก็บอกว่าพร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาลด้วย ซึ่งพลตำรวจตรีขออภัยค่ะพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วยชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงผลการจับกุมนายประเสริฐผู้พิสิทธิ์หรือว่าโกเก๊านะซึ่งเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนผู้ต้องหาตามหมายศาลจังหวัดลำพูนในคดีการทุจริตซื้อลำไยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนปลอมแปลงเอกสารทางราชการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมกระทำความผิดโดยนำเอกสารบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของประชาชนจำนวน สองพันสองร้อย รายด้วยกันมาทำหลักฐานการซื้อขายแล้วก็การส่งมอบลำไยค่ะโดยจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีการส่งมอบจริงๆมูลค่ารวมแล้วประมาณ สองร้อย ล้านบาท ทางด้านของนายประเสริฐเปิดเผยนะคะว่าไม่ได้เป็นคู่คดีของภาครัฐและไม่เกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงเอกสารและจะฟ้องกลับด้วยฐานที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ทั้งนี้ค่ะคดีการทุจริตลำไยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะถ้าคุณผู้ชมจำกันได้การกระทำความผิดก็จะคล้ายๆกับการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวโดยมีการนำเอกสารของเกษตรกรมาขอรับสิทธิ์ทั้งที่เป็นเกษตรกรตัวจริงและก็ไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงมีการเบิกจ่ายเงินจากองค์การตลาดเพื่อการเกษตรหรือว่าอตก.แต่ไม่มีการซื้อขายลำไยจริงมูลค่าความเสียหายสูงถึง ห้าพัน ล้านบาทซึ่งก่อนหน้านี้มีการจับกุมผู้กระทำผิดไปแล้ว สี่สิบสี่ คนตัดสินคดีในชั้นศาลก็เสร็จสิ้นแล้วบางส่วนด้วย